วันนี้ไม่ได้มาสอนทำอาหารนะครับ แต่วันนี้จะพามาดูแหล่งวัตถุดิบ และที่สำคัญเนี่ยที่เนี่ยเป็นตลาดค้าผักที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน ต้องบอกว่าสำหรับธุรกิจร้านอาหาร การที่เราได้วัตถุดิบที่คุณภาพดี ราคาถูก เราสามารถจะควบคุมรสชาติอาหาร รวมถึงคุณภาพอาหารและต้นทุนอาหารได้นะครับ จะบอกว่าที่นี่เป็นต้นน้ำของแหล่งวัตถุดิบเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเกษตรกรเนี่ยมาขายเอง เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง เฮ้ยเชฟกายเฮ้ยตายผมจำไม่ได้ตายโอ้โหพลาดแล้วเนี่ยจำได้จำได้จำได้
สวัสดีครับ
คือแบบเป็นความโชคดีมากๆ แล้วก็แบบบังเอิญมากๆ เจอเชฟไก่นะครับ ต้องบอกว่าเป็นเชฟฝีมือต้นๆของเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะ
อืม โอ้ยชมเกินไปแล้วคือแต่ยังไงก็ยังน้อยกว่าเชฟขวัญนิดนึงนะคะ
ขนาดนั้นเลย คือ ไม่ต้องบอกอย่างนี้ คือแค่แค่เอาเมนูอะไรมาให้เชฟชิมเดี๋ยวเชฟแกะได้หมดเลย ขนาดนั้นเลยนะ อันนี้อันนี้คือเป็นสรรพคุณที่ผมรู้มา
ขอบคุณคร
อ่าแล้วผมัแล้วผมเคยเจอเชฟครั้งหนึ่งนะครับตอนที่เป็นกิจกรรมของเพื่อนแท้ร้านอาหารเนาะ
บอืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ถามหน่อยทำไมคือจริงๆอ่ะเราสองคนเนี่ยจะมีสถานที่ท่องเที่ยวเหมือนกัน
ค่ะเรา
คือตลาดสด
ตลาดสดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของเรา
อ่า
ค่ะเราไปกันทุกตลาด
ครับ
ใช่ไหมคะเออ
สงสัยทำไมถึงมาซื้อที่นี่
เออเชฟเดินตลาดแบบอย่างที่บอกค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวไม่ว่าจะอยู่ในกรุงเทพหรือทุกครั้งที่เชฟออกต่างจังหวัด
อืม
ที่หนึ่งที่เชฟจะต้องหมายมั่นปั้นมือเลยทุกจังหวัดคือไปตลาดสดที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดนั้น
ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้อง
นะคะ ข้อหนึ่ง เชฟอยากเห็นบรรยากาศของเกษตรกรจริงๆ
อืม
ข้อสองก็คืออยากอุดหนุนเกษตรกรจริงๆ
อืม
แล้ว บอกได้เลยว่าในกรุงเทพสี่มุมเมืองอย่างนี้เลยค่ะ ในเรื่องราคาเรื่องคุณภาพเรื่องความสด
อืม
นะคะ ตลาดสี่มุมเมืองเหมาะสำหรับร้านที่คุณมีสั่งจำนวนมากสี่มุมเมืองเป็นตัวเลือกที่ดีโดยเฉพาะช่วงเจที่ผ่านมา
อืม
ประหยัดเงินให้บริษัทไปได้เยอะมากเลยค่ะ อาจจะต้องแอบมาเดินเองอะไรอย่างเงี้ย
อืมเราไปเลือกเองแล้วเราสบายใจนะเพ่ราะว่าเราได้ของสด
บอกได้เลยใช สบายใจ ใช่ของสดของดีมีคุณภาพ ที่สำคัญที่มั่นใจว่าเงินถึงคนปลูกผัก
เกษตรกร
ค่ะ คิดว่าในนี้ประมาณเกินเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นเกษตรกรที่ปลูกผักเอง
อืม อื
นะคะ คิดว่าอย่างนั้นในในความรู้สึก
ม สำหรับร้านอาหารต่างๆนะครับก็สามารถเป็นไอเดียได้นะว่ามา
ใช่ใช่
มาเดินตลาดนี้แล้วได้ของคุณภาพจริงๆเพราะว่าเชฟไก่เองก็เป็นคนที่อยู่ในครัวจริงๆแล้วก็ปฏิบัติเองลงลงครัวเองเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ เขียนสูตรเองทำทำต้นทุนเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ อ่าเพราะฉะนั้นคือถ้าคนที่อยู่หน้างานเนี่ย
ค่ะ
เรามาบอกว่าเอ้ยตรงนี้มันดียังไงเนี่ยก็สามารถการันตีได้ส่วนหนึ่งละเนาะ
ค่ะ ใช่
ขอบคุณเชฟไก่มาก
เชื่ออะไรขนาดเชฟขวัญมาจากระยองได้นี่ไม่ธรรมดาแล้วนะคะและอีกเรื่องหนึ่งที่เชฟอยากแนะนำในฐานะที่เราเป็นเชฟด้วยกัน
ๆครับ ครับ
พี่เคยไหมว่าเราจะได้ไอเดียใหม่ๆกับวัตถุดิบแปลกๆผักพื้นบ้านจริงๆผักขยงอย่างเงี้ย
อืม ถูกถูกถูก ใช่ อืม
ใช่ไหมผักหอมแย้รู้จักไหมคะหอมแย้เห็นไหม
อืม
กลิ่นมันคล้ายๆกับอ่าพาสลีย์อ่ะ
อ่า
อ่าเห็นปะคุณจะเจออะไรแปลกๆที่นี่แล้วคุณจะได้ไปต่อยอดได้ไอเดียใหม่เยอะเลย
อืม
ทุกครั้งที่เชฟเดินผ่านผักอย่าคิดว่าผักบุ้งไฟแดงทำได้แต่ผัดผักบุ้ง
อืม
มันทำได้มากกว่านั้นอีกเยอะนะคะทอดกรอบยำทอดให้กรอบแล้วราดน้ำส้มตำเห็นปะคะคุณได้แล้วส้มตำผักบุ้งกรอบ
โอ้
เจอย่างนี้เลยบอกเลยว่าอร่อยมากค่ะ
โชคดีมากๆวันนี้ <laughs> แค่มาคุยแป๊บเดียวได้ความรู้ด้วย <laughs> เดี๋ยวเอากลับไปต่อยอดในเพจอีกขอบคุณเชฟไก่มากๆ
นะคะ พี่เองก็โชคดีมากและเราได้ไปเจอกัน
ครับผมขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ บ๊ายบาย
อาคารนี้นะครับจะเป็นอาคารรถผักนะครับซึ่งเกษตรกรขับรถมาขายผักโดยตรงนะครับซึ่งลูกค้าเนี่ยก็สามารถมาซื้อได้โดยตรงกับเกษตรกรและมีการต่อรองราคากันได้เลยนะครับ ผักเยอะแยะมากมายเลยและที่สำคัญราคาถูกด้วยนะครับมีผักให้เลือกเยอะเลยนะครับมีรถเข้าออกของเกษตรกรเนี่ยวันหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คันนะครับ เดี๋ยวผมพามาคุยกับเกษตรกรอีกท่านหนึ่งนะครับพี่ดาวนะครับพี่สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่มาจากจังหวัดอะไรครับ
เชียงใหม่จ้ะ
มาจากเชียงใหม่เลยเหรอ
ค่ะ
พอเวลาพี่มาจอดรถขายเนี่ยใช้เวลาเยอะไหมกี่นาทีขายหมด
ถ้ามีแม่ค้าเหมาก็แค่ชั่วโมงเดียวก็หมดแล้ว
อ๋อก็ถือการันตีเรื่องของความสดใหม่
ใช่ ใหม่ตลอดทุกวัน
คือเราเวลาเรามาตลาดนี้มั่นใจได้ว่าเราจะได้ของสดนะครับแล้วที่สำคัญเราช่วยเกษตรกรด้วยเพราะว่าเราซื้อโดยตรงกับเกษตรกรเลยเรื่องของความสดผมค่อนข้างเน้นนะครับเวลาเราทำอาหารนะก็ต้องเน้นเรื่องของความสดใหม่ของผักเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับพี่
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นต่อนะครับ คือที่เนี่ยที่ว่าในส่วนของโซนตลาดผักทั่วไปอ่ะราคาสูงกว่านิดหน่อยเพราะว่าเขามีการตัดแต่งละเห็นป่ะคือน้ำหนักมันหายไปเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราก็จะได้ผักที่สวยงามนะแล้วก็ของเสียเนี่ยถูกตัดออกไปหมดแล้วนะครับก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับแล้วที่นี่ผักสดจริงๆคือเป็นผักใหม่ๆมาเลยแล้วเขาก็มาตกแต่งทันทีเลยเหมือนกัน สังเกตอะไรไหมครับคือที่เนี่ยร้านแต่ละร้านเนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าแต่ละร้านเขาจะมีเทคนิคในการเรียงผักให้โดดเด่นกว่าที่อื่นให้ดูสวยกว่าที่อื่นก็มีโอกาสที่จะขายได้มากกว่าอันนี้เป็นเทคนิคการขายอย่างหนึ่งด้วยนะ ที่ตลาดนี้นะครับจะมีเป็นผักแปลกๆผักพื้นบ้านผักสลัดเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็จะมีผักคัดบรรจุที่เขาแพ็คเป็นแพ็คเล็กๆด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ที่นี่นะครับก็จะมีเป็นผักคัดบรรจุแบบนี้นะครับที่รองรับสำหรับร้านอาหารเล็กๆด้วยนะครับก็สามารถเลือกซื้อผักเยอะแยะมากมายเลยนะครับได้จากที่ตลาดพื้นบ้านแห่งนี้นะครับ รู้จักหรือเปล่าครับผักอันนี้เขาเรียกว่าผักอะไรแล้วเขาใช้ทำเมนูอะไรนะครับช่วยเม้นมาบอกกันหน่อยช่วยเม้นมาเล่ากันฟังหน่อยนะครับว่าเอาไปทำอะไรอร่อย โซนนี้นะครับจะเป็นโซนพืชไร่นะครับซึ่งในโซนนี้ก็จะมีขายพวกมันต่างๆข้าวโพดฟักทองนะครับซึ่งถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆแล้วสังเกตไหมครับทางเดินเนี่ยคือจะค่อนข้างกว้างเพราะว่าเขาสร้างมาเพื่อให้รถเนี่ยสามารถวิ่งมาส่งได้ที่แต่ละร้านเลยนะครับก็สะดวกสบายดี ที่นี่เป็นตลาดมะม่วงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับแล้วก็มีมะม่วงขายตลอดทั้งปีด้วยนะครับ เราจะเห็นรถผักแบบนี้ตามหมู่บ้านเยอะมากเลยนะครับซึ่งต้องบอกว่ารถผักแบบนี้เป็นจุดกระจายสินค้าได้ดีมากๆเพราะว่าเข้าถึงทุกหมู่บ้านตามตอกซอกซอยนะครับเพราะฉะนั้นรถพวกนี้ขายของได้เกษตรกรก็อยู่ได้นะครับเพราะว่าเกษตรกรขายผลผลิตของตัวเองนะครับก็ต้องคัดคุณภาพด้วยนะครับแล้วก็เฮียเจ้าของรถแต่ละคันเนี่ยก็ต้องคัดคุณภาพของด้วยที่จะเอาไปขายนะครับถือว่าเป็นขวัญใจของคนอยู่ในบ้านโดยเฉพาะช่วงล็อกดาวน์นะครับ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับที่นี่นะครับเวลาคนมาซื้อผักซื้อของที่ตลาดนี้แล้วเนี่ยพอซื้อเยอะปุ๊บขนกลับไม่ได้ที่นี่เขามีบริการรถขนส่งด้วยนะครับเขาจะคิดตามระยะทางเนาะตรงนี้จะเป็นบริการรถรับจ้างนะเป็นคิวรถนั่นเองก็เวลาใครที่ซื้อของมาก็เอาของมา drop ไว้ที่นี่นะครับแล้วก็แจ้งว่าส่งที่ไหนยังไงเขาก็จะมีราคาตามระยะทางถือว่าน่าสนใจมากสำหรับจุดนี้นะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่ง skill นะครับที่เราเห็นได้ที่ตลาดสี่มุมเมืองคือคนที่ขนผักนะครับที่เป็นเสื้อแดงเนี่ยต้องมี skill ในในเรื่องของการเรียงผักด้วยนะว่าเรียงยังไงให้ได้ปริมาณเยอะแล้วก็เรียงยังไงให้ผักไม่ช้ำนะครับ ที่ตลาดสี่มุมเมืองแห่งนี้นะครับเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรองรับธุรกิจร้านอาหารทุกธุรกิจเลยนะครับแล้วก็ปลายปีนี้นะครับจะมีสะพานเชื่อม local road เข้ามาที่ตลาดเลยซึ่งจะทำให้สะดวกสบายเดินทางได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับและนี่คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงพามาที่ตลาดแห่งนี้นะครับตลาดสี่มุมเมืองสำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น Facebook และ Line ของตลาดสี่มุมเมืองไว้ให้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ